นี้ทุกคนผู้ประสบภัยเมื่อวานกำลังจะไปที่ Ueno Park ครับ วันนี้เป็นวันสบายๆ ชิลๆ shopping day นักเรียนญี่ปุ่น กับคุณยาย นิตาเตรียมพร้อม
มาแล้วค่ะ วันใหม่ วันใหม่ วันนี้เราอยู่ที่ไหนกันคะ
Ueno Park ครับ
Ueno Park เขาบอกว่ามันมี เอ่
Happening
อ ซากุระ ไม่ใช่ คือแค่เขาบอกว่ามันมีซากุระบานแล้ว อยู่สองต้นก็เลยแวะมาถ่ายเห็นใกล้ๆบ้าน เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าเป็นยังไง อันนี้เป็นบรรยากาศในสวนนะคะ ตอนนี้ เราอยู่ที่นี่กันคือเดือนมีนาคม
วันนี้วันที่ ยี่สิบ มีนา
วันนี้ที่ ยี่สิบ มีนา เดี๋ยวจะพาไปดูว่ามันจะบานแค่ไหนกันเชียวนะ นี่ อันนี้จะเป็นพันธุ์ที่บานเร็วนะคะ เขาเรียกว่าพันธุ์อะไรไม่รู้ไม่แน่ใจ แต่ว่า
ชมพูพันทิพย์
ไม่ใช่ คือมันเป็นพันธุ์ที่บาน บานก่อน บานเร็วที่สุด มันจะเป็น แต่มันจะเป็นซากุระสีชมพู มันจะไม่ใช่ออกแบบขาวหรือชมพูอ่อนๆอย่างนั้น
Oh yeah.
เฟย่าเป็นยังไงบ้างคะ ผู้คุยกับกล้อง วันนี้เป็นไงบ้างลูก
ดี
พามาเดินสวนนี่หม่าม้าพามาดูซากุระ ซากุระเป็นดอกไม้ประจำประเทศญี่ปุ่น นี่ ซากุระคือเป็นสีชมพูชมพูอย่างนี้ ดีไหมคะ
นี่ช่วยมาใช้ของมาด้วยมีเพชร
เออ เฟย่าว่าน่ารักไหม
อืมก็น่ารักดีนะ
น่ะ ไปดูใกล้ๆกันไหมคะ แต่ว่าห้ามเอามือไป ไป ไปจับเลยนะคะ เขาจะมีตำรวจมาจับนะคะ ถ้าเกิดเราเอามือไปจับดอกไม้นะคะ ยายนี่ไงเดี๋ยวเราไปถ่ายกัน แล้วก็เราไม่เอามือไปจับดอกไม้อะไรแบบนี้นะคะ ห้าม ห้ามเอามือไปจับไปเด็ดนะคะ ตำรวจจับ โอเค
อย่าหามานั่งให้ตายบ้าง
อ่ะ มาดูกัน มีน้ำพุด้วย มาไปดูกัน นี่บรรยากาศเดี๋ยวให้ดูค่ะ
ไปได้หมดเลย
อ่า เดินเข้ามาแล้วนะคะ
กินได้ทั้งวัน
ในตลาดนัด อุ๊ย วันนี้มันเป็นวันหยุดของที่ญี่ปุ่นนะคนค่อนข้างเยอะเลย
เด็กๆวิ่งย่าออเดอร์เขาเลยครับ
แล้วก็มีร้านรวง
ไป Can I order ใช่
happening มาก happening มาก
อ่ะ
นี
พี่ผู้หญิง่เสื้อขาวแล้วพูดภาษาอังกฤษได้
เฟย่าเฟย่าพูดแค่ว่าแบบ strawberry one strawberry one strawberry ice cream
one strawberry อ่ะพี่เสื้อขาวไป go อ่ะ
one strawberry ice cream please
หก ร้อยอ่ะหกร้อย
ไปเดี๋ยวมามาถ่ายเอาไว้ด้วยเป็นความทรงจำ
ไป
แล้วก็ชี้ก็ได้
order you order ไม่ได้ก็ไม่ได้กิน
เฟย่า you can do it.
ไป
You're study in the international school. Yeah, you can do it.
I can do it.
So you can do you can do ไป
Yeah, go.
Let's go
ไปเร็ว
One strawberry ice cream.
ไป โชว์หน่อยโชว์
เนี่ยอยู่ไปชี้ตรงนั้นแล้วก็บอกว่า strawberry ice cream ไปไป one yeah yeah just that go.
One strawberry ice cream.
แดดแรงมากที่ต่างกับเมื่อวาน
You can do it. You can order by yourself. Okay.
Can you just go with me?
No, the,
Just go, just go. And I'll say.
no, I wait here and recording the video, okay?
No, let Daddy record it. ก็มาไปใกล้ๆหนูหนูจะ
ไม่ป้าหาตังค์ให้หมีอยู่ยูไปสั่งเอง
No.
แฮมเบอร์เกอร์ แต่เขาใส่แบบไม่เหมือนนั่นนะใส่น่ากินอ่ะมันเป็นเนื้อหรือหมูสับ
แฮมเบอร์เกอร์อะ
แล้วก็เบคอน โอ้โห แล้วก็ถึงแบบโปะอ่ะแล้วจะเอาผัก
แฮมเบอร์เกอร์เดี๋ยวตาก็เบื่ออีกอะ
เขาทำดีใช่เขาไม่กินไม่ถึงยาย
ยายไปเอาปิ้งปิ้งย่างๆเขาเนี่ย
ยายยังไม่กินยายไม่หิวยายมาดู
ปลาหมึกเนี่ย grill squid เนี่ย
แล้วก็มีเป็นหมูปิ้งเป็นหมูสามชั้นหนาๆปิ้ง
ก็อยากดู ไปสิย่า
เอออย่างนั้นหน้าตาน่าชอบ
แล้วก็ยากิโซบะ เออ
ยากิโซบะพอแล้วแม่เบื่อ
เออ แล้วก็ปลาหมึก
ไป
เฟ go please เร็ว
ย่าง
hurry up
ไก่อะเอาไหมเสร็จตังค์มี
มามีจะ move ไปที่อื่น
ไปไปหาอีกร้อยยังย่าไป
อ่าได้ได้ได้
มามาจะมาจะ move ไปที่อื่นแล้ว มามาไม่เสียเวลาละ
ไปย่า
มันไม่ดู
ได้ลูกได้
ไม่ไม่ถ้าถ้ามามาถ้าเฟยไม่ไปซื้อเองเฟยไม่ได้นะมามาบอกเลย
ซื้อแล้ว วันนี้ ยายแยกแล้ว เนี่ย แยกหยิบง่ายๆ เหรียญร้อยเหรียญอะไร
นี่นะคะ เราจะพยายามให้เฟย่าแบบซื้อเองอะไรอย่างเงี้ย แบบเออรู้จักสั่งของสั่งของซื้อเองได้ เออว่าจะฝึกเขาด้วยว่าให้เขาแบบกล้า
ห้าสิบก็ได้ย่า
เพราะว่าตอนนี้เขาจะแบบว่าขี้อายแบบไม่กล้าพูดอะไรอย่างเงี้ย
ไปย่าไปจ้าอยู่ไปสิเอาไปไปเพื่อนอยู่เดินไป
ปาไม่ต้องเลยปาไม่ต้องไปคนเดียวเลย
เอา อ่ะ ไปปาออเดอร์เคาน์เตอร์นี้ you order เคาน์เตอร์นู้นไปถ้า you พูดไม่ได้ you ก็อดกินแค่นั้นเอง
ก็บอกเขาไอศครีม
เฟย เออ strawberry ice cream one please ป่ะ
เออสตรอเบอรี่ไอศครีมอะไรอย่างเงี้ยเขาก็รู้แล้วลูก
ไป อ่ะไม่กินก็ได้
เฟย่าต้องฝึกอ่ะงั้นไม่กินเราไป
มีมีไม่เข้าใจเลยบ้าไปด้วยหนูพูด
รู้มามาเข้าใจแต่ว่าเฟย่ามามากำลังฝึกเฟย่าอยู่ต่อไปเฟย่าจะได้ทำได้
แต่ป้าสั่งของป้าละดู
มันเป็นครั้งแรกทุกคนเขาจะอายทุกคนเขาจะไม่กล้าแต่ว่าพอเฟยทำไปแล้วครั้งหนึ่งเฟยจะมั่นใจมากขึ้นแล้วเฟยจะทำได้ไปลูกปะลองดูมามาเชื่อดูดิป๊าป๊าพูดภาษาอังกฤษไม่เก่งเฟยเก่งกว่าป๊าป๊าอีกป๊าป๊ายังพูดได้ทำได้เลย
ที่จีนแย่สุดอ่ะ เนี่ยไปต่อพี่คนกลางเนี่ยไปต่อเขา อ้าว
อ่ะเฟย่าต่อแถวตรงนี้ค่ะ
ต่อแถวอย่าออกมานะคะ เดี๋ยวไม่ถึงสักทีอ่าไป
อ่าไป โอเค
เนี่ยค่ะ อ่า ครบไหม เอาดูก่อนยืนต้องรอตรงนี้ด้วย
ไปเอาเอาเอา
อ่าเขาคืนมา อ่าพี่ รอเดี๋ยวเห็นไหมได้แล้วเห็นไหม
ไปรอรับไปรอรับ
เก่งมาก
พี่รอรับ
ไปเร็วรอรับรอรับ
เขินอะไร
ไม่มันต้องฝึกเขา ครั้งแรกเขาอาจจะอาย เก่งมากลูก
อ๋อนี่รอรอที่พี่เขาเลย
นี่นี่พี่เขากำลัง
อ๋อสตรอเบอรี่ห้าร้อยเอง
เออ สตรอเบอรี่ห้าร้อยนี่ไง นี่ไง นี่ไง มาแล้ว สตรอเบอรี่ของเฟยา
ต่อเขาไม่ได้ เขาเป็นขับแล้วเขามากด
มาเขาเขามีเอสตรามีให้ด้วยเหรอ
อ๋อเขาติดหมีให้ด้วยเหรอ อ่ะสตรอเบอรี่อันนี้เขายังไม่ได้เลยไปยืน
นี่ตรงนี้ยาย
อ๋อเหรอ ได้แล้ว โอเค
Thank you
คิว
ได้แล้ว สั่งเองด้วย
ต้องบอกว่าอาริกาโตโกไซมัสอ่า
พูดภาษาอังกฤษได้
ไหนขอถ่ายหน่อย เก่งมา
โอ้ยสวยจังเลย
กอ
ไอติมี
เก่งมากลูก โอเค
ด้วย
อ่ะแล้วเดี๋ยวเราเดินเล่นต่อนะคะ
อุ้ย ลงไป
เทคนิคการเรียกลูกค้า ร้านมัน
นี่ ตอนนี้ป้าป๋ากำลังต่อแถวซื้อของกินอยู่นะคะ ตรงนี้เขามีอะไรน่ารักด้วยอะ ไปดูดีกว่า นี่นะคะ คือร้านที่ป้าป๋าต่อ เป็นร้านทาโก ร้านทาโกยากิแหละ เป็นไส้ออคโตปัส ตอนนี้ป้าป๋าต่ออยู่
ทาโก octopus ball
ป้าป๋าต่อให้อยู่
octopus ball
Yes octopus ball เดี๋ยวเรามาดูว่ามันจะอร่อยไหม ได้มาแล้วนะคะ ร้านนี้ต่อคิวนานพอสมควร เดี๋ยวเราจะไปลองชิม ว่าเป็นยังไงบ้าง โอเค ต่อคิวนานมากเนี่ย แถวยาวมากร้านนี้ แถวยาวมาก ไป
มันเป็นกิจกรรม วันหยุดที่เขามา mingle กันอ่ะ
ใช่ ไม่แล้ววันนี้มันเป็นวันหยุดของญี่ปุ่นด้วยล่ะเออ
ก็ใช่ไง
วันที่ยี่สิบอะมันน่าจะแบบ
แล้วเขาก็มา mingle มา
เออ เป็นโอกาสแบบมีตลาดนัดมีอะไรในสวน Ueno นะคะ
พูดคุยอะไรอ่ะ
เออ เราก็โชคดีนะ
การจัดการดีมาก
การจัดการดีเนี่ย เนี่ย พี่กี้บอกว่าเนี่ย คนทำอีเวนต์น่ะ เขาจะเห็นเลยว่าเนี่ย ตรงพื้นน่ะ เขาจะปูแบบ ปูแบบพลาสติกหรืออะไรอะไว้แบบ เออ พอจบงานแล้วมันก็จะได้ไม่แบบ สกปรกเป็นคราบมันหรือว่าเป็นรอยอะไรอย่างเงี้ย เออ
แล้วก็มีเต็นท์หนึ่งไว้แยกขยะ
เออ แล้วก็เต็นท์หนึ่งอ่ะเป็นเต็นท์ที่แยกขยะเลย แล้วก็มีคนยืนคุมด้วยเนอะว่าแบบ
มีเจ้าหน้า มีเจ้าหน้าที่สามคนคอยแยกเลย
ใช่ คอยแยกว่าอันนี้ถังนี้เศษอาหาร ถังนี้เป็นกระป๋อง ถังนี้เป็นขวดอะไร คือ มีคนยืนช่วยแยกให้เลยถังนึงเศษอาหารอะไรใช่ปะ
เออ
แล้วก็แบบเออการจัดการเขาดี
สตาฟสามสี่คนอ่ะ
ใช่
ทาโกยากิ
ป้าหนูเพื่อน
เอ้ยได้อยู่มาบ้วนในนี้ทำไมอ่ะ
ที่มันมีปลาหมึกอ่ะ
ไทยก็มีอยู่แล้ว
คืออะไรอ่ะ
ข้าง ข้างในเป็นปลาหมึก
อืม
ก็ลองชิมดูตา
โอ้โห
อะไรหกถือไว้ก่อนถือเลยนิ่ม
เดี๋ยวเลย
อร่อยนะมิ้นไอเนี่ย
อะไร
ต้องใส่ไปทั้งก้อนเลยเหรอ
อะไรนะเกาลัด
เกาลัดอะเหรอ
ๆร้อนนะร้อนนะ
เออชิม
มันก็เหมือนเหมือนปะเหมือน
ก็แบ่งก็ได้
เออแต่มันเหมือน
ที่บ้านเราแหละ
ตัดก็ได้อะลองกัด
มันนะอร่อย
แต่แค่แบบว่ามันใหญ่อ่ะ
นี
เอ่อ
นี่ทิ้งนี่เปลือก พี่เขาชิมยัง
ยายมิ นี่มินก็หอบหิ้วเสื้อยาย ยายได้ช้อปปิ้งมาตัวหนึ่งนะคะ
โอ้ใช่ ป้านี่ยายได้เสื้อมาตัวนึง
ยายช้อปปิ้งตลาดนัดได้เสื้อแบบแบรนด์เนมนะ
แบรนด์เนมแล้วเนี่ย
แบรนด์เนมนะเป็นเป็นของไอ้นี่
สีม่วงด้วยน่ารัก อะไรนะชื่ออะไร New Balance New Balance
New Balance เป็นแบรนด์กีฬาไงรองเท้า มี New Balance อันนี้เป็นเสื้อ
สวยดี
แบรนด์อะไรแบรนด์ญี่ปุ่นอ่ะ
ไม่ใช
ไม่ใช่แบรนด์แบรนด์เนมเลย
่ New Balance ก็เป็น global อะแหละ ไม่ใช่แบรนด์เนมแบบเป็นแบบเขาเรียกว่ามันก็เป็นแบรนด์อะแบบ
เออ
ดึงออกมาให้หน่อย
เหมือนไนกี้เหมือนอย่างเงี้ยพ่อเหมือนไนกี้เหมือนอาดิดาสอะ
เนี่ย New Balance นะ
เออ ก็คือ
ป้ายังติดอยู่เลยนะ
จับไว้จับไว้จับไว้ไว้ไว้
ใช่
ทำแบบนี้
อ้าวกาแฟตายยังไม่หมดเลยนะ
เนี่ยเขาให้ปลาหมึกเป็นชิ้นแบบ
ป้าจับแน่นๆ
ชิ้นใหญ่มากอะมินเห็นเขาใส่อะปลาหมึกเขาชิ้นอย่างเงี้ยต่ออันนึงอะเออ
เหรอ
เป็นหนวดเป็น octopus แบบแบบชิ้นหนาเลยอะ
ป้าแข็งมาก
กินผักเข้าไปด้วยนะตา
แข็งสุดๆอ่ะ
ค่ะชอบ
ให้ยายลอง
พอ
Green onion นี่คือต้นหอมนะใช่ป่ะพ่อ
ใช่ต้นหอมใบ
ต้นหอมใช่ไหม
ต้นหอมญี่ปุ่นฝั่งที่เป็นใบ
ใช่ป่ะต้นหอมเป็นต้นหอมญี่ปุ่น
อ่ะให้ยายลอง
ยายลองบ้าง
คิวยาวมาก
ยายลองลูก
ใช้ได้ไหม
อ่า
เออลองสักลุง
ใช้ได้ไหมตารสชาติเป็นไง ดี โอเค
ยายกินของนะ
ยายลองชิมดิ
ออกนะ
ร้อนนะยาย
อ่ะขณะที่ตายายกำลังกินอยู่นะคะ
อืมข้างในร้อน
โอ้โห มีเด็กเปิดการแสดงอยู่ตรงนี้ค่ะ นี่ เด็กเปิดการแสดงอ้าวอ้าวอ้าวเย่ อ่ะ อ่ะค่ะ ไป go เขาสนุกได้ทุกที่นะคะคนนี้ เขาหาอะไรเล่นของเขาไปเรื่อย
อ่ะเจ็บ But
Can you light up the fire
เออ
yes.
with the sticks?
Yeah.
Can you?
I don't know, but Phoenix know how to do because Phoenix has a อุปกรณ์
อ่าโอเค
Don't you want that?
บอกมาซื้อเครื่องทำปิ้งอีกร้อยหนึ่ง
ไม่ใช่ร้อยบาทนะร้อยเยน
Uh, let's start again.
นี่เราเดินมาอีกด้านหนึ่งของสวน Ueno ครับ มาหมีกำลัง
ใช่ใช่หมามา
ตามหา
หมามาก็เคยเป็นอย่างเงี้ยจริง
ซากุระให้ มาหมีตามหาซากุระให้ยายกับตา มีเฟย่าอยู่ด้วยเฟย่าหาอะไรอยู่คะ เฟย่าหาอะไรลูก หาต้น ซากุระใช่ไหมให้ยายเหรอ
อ่าตอนนี้เรากำลังจะเดินไปที่หน้าสวน Ueno นะคะป้าจับมือลูกหน่อย เออเพราะว่าเขาบอกว่า มีต้นซากุระบานแล้วสองต้นอยู่ที่หน้าสวน Ueno นะคะ
นี่
เราก็เลยมาตามหา
คนต่อคิวเต็ม
ภาพนี้ ในเดือนมีนาคมนะคะ วันนี้วันที่ ยี่สิบ มีนาคม หน้าสวน Ueno จะมีต้นซากุระแบบนี้ ประมาณ สามสี่ ต้นที่บานอยู่ นะคะ นี่ประมาณนี้ แล้วก็คนมาถ่ายรูปค่อนข้างเยอะเลย เดี๋ยวเราจะรอถ่ายรูปตรงนี้อีกแป๊บนึง แล้วก็เดี๋ยวไปกินข้าวเที่ยงกันนะคะ อันนี้นะคะก็คือหน้า Ueno ก็จะมีสวน
เมื่อกี้เห็นเขาคนไทยหรือว่าคนจีน
ซากุระประมาณนี้ นี่ประมาณนี้ ประมาณ สองต้นจริงๆอ่ะ สองต้นจริงๆแหละที่เขาบอกว่ามันออกมาข้างหน้าที่มันออกดอกแล้วเนี่ยค่ะ มีประมาณสองต้นประมาณนี้ ป่ะแล้วเดี๋ยวเราจะไปกินเนื้อย่างกันโหวันนี้คนเยอะมาก
แย่ละ
คน ทุกคนคะ ตอนนี้เรากลับถึงบ้านแล้วค่ะ บ้านของเรา คืนนี้คืนสุดท้ายแล้วนะคะ พรุ่งนี้เราจะกลับไทยแลนด์แล้ว
ให้
นี่แม่เขาแม่กับพ่อกลับมากินข้าวเซเว่นจ้ะ
Family Mart จ้ะ
เวลแฟมิลี่มาจ้ะ
ใครกินข้าวเซเว่นอย่าดูถูก
<laughs> นี่จ้ะ
นี่ tomorrow ฝนไม่ตก
ไม่จ้ะ
ไม่จ้ะ
ดูมาแล้วจ้ะ
นี่ค่ะ
ไม่จ้ะดูมาแล้วจ้ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวให้ดูห้องนะ
ห้อง
อันนี้คือห้องเราแต่ว่ามัน
ห้องแสนรกนะคะ
แต่ว่ามันรกอยู่นะ อันนี้คือเตียง
ฮะ
ห้องพ่อห้องแม่
ย่า
หนึ่งห้อง
ไก่อะ take off แล้วไปไว้
แล้วก็
เนี่ยตาดูได้สองร้อยกว่าบาท
ข้างใน
แล้วก็มีสองห้อง นี่ อันนี้หม่าม้านอนกับเฟย่า
ใส่อันนี้ได้ไหมเนี่ย
ซิงค์ ซิงค์ล้างหน้า
อ่ะย่ามานั่งทานกับตา
อันนี้คือห้องอาบน้ำ อันนี้คือห้องห้องส้วม
ก็อยู่ก็ต้องนั่งกับตา
นะ
ทำไมอ่ะ
ประมาณนี้ พี่กี้นอนเตียงนี้เลยจ้ะ โซฟาเบด
ไม่ใช่ยูนิโก้
อ่ะ
อันนี้เออใช่
อยู่เหยียบมา ฮัลโหล
ตอนนี้เราอยู่ชินจูกุนะคะ
เฮ้ย ป้าหมีกำลังพามาช้อปปิ้งครับ แต่ยังไม่รู้ว่าจะช็อปอะไร มาเฉยคลิก
มาเฉยๆเขาไม่เคยมา ไม่เคยมาชินจูกุ ไม่เคยมาโตเกียวครั้งแรกค่ะ มาเดินเล่นเฉยๆเนาะ เนี่ยมี เอ บี ซี Mart มี Big Camera แล้วตรงนั้นข้างหลังเราอ่ะ มันเป็นตึกที่แมวออกมา ตอนนี้แมวยังไม่ลง
ไป
เดี๋ยวเราไปเดินดูแบบเมืองย่านแบบย่านแบบ ย่านตรงนี้คือย่านฮิปมั้งนี่คือย่านอะไร ย่านแบบ
ช้อปปิ้ง
สีสันอะเออ เป็นย่านแบบสีสันตอนกลางคืน พวกเอ่อชินจูกุชิบูย่านะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะเดินกันยาวๆไปจนถึงชิบูย่าเนาะ มันเดินต่อกันได้นะ เพราะว่าเคยเห็นคนเขารีวิว มองไม่เห็นหางปากอ่ะ โอเค เดี๋ยวมีอะไรน่าสนใจแล้วเดี๋ยวเราถ่าย ถ่ายมาให้ดูนี่ไง
นะครับพ่อแม่ก็มาช้อปปิ้งต่อ ที่ถนนเส้นนี้ ช็อปช็อปช็อป ช็อปช็อปช็อป ป้าหมีกำลังตัดสินใจว่าจะร้านเกมหรือจะดองกี้ไปดองกี้ก่อนละกัน
มาร้านนั้นเขาตอบ
เราช้อปปิ้งกันที่ ชินจูกุจน ห้าทุ่มครึ่งจะเที่ยงคืนแล้ว
มันชาเพราะว่าต่อคิวดองกี้อ่ะ แท็กฟรีอ่ะ อื้อหือ เสียพลังงานมาก
หิวเลย
ตอนนี้เรามาอยู่ที่ร้านราเมงอันนึง สุ่มๆเดินมานะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่า อร่อยไหม มาแล้วค่ะ ราเมงของเราคืนนี้ เป็นมิโซะราเมงกับโชยุราเมง เริ่มกินกันเลยอาปาชิม
จูเบอร์ดัง
อันนี้เป็นมิโซะเส้นเหมือนกันหรือเปล่า เหมือนกันเนาะ เส้นเป็นอย่างนี้
อร่อย
อืม อร่อย อร่อยอร่อย แต่ว่า มิโซะจะ มีถั่วงอกอ่ะ มามีไม่ค่อยชอบ แต่อร่อย อ่ะเรามาสลับกัน
โอเค เฟย่าอด เฟย่าหลับ
คือย่าตอนนี้อยู่กับยายแล้วก็นอนหลับไปแล้วนะ
กินกินถั่วงอก เคฟบ้า
ทุกคนคะ สภาพเรา คือวิ่งมา ตอนนี้เป็นเวลาแบบ เนี่ย จะเที่ยงคืนแล้วอะห้าทุ่มห้าสิบสี่
รอบสุดท้าย
อันนี้คือรถไฟรอบสุดท้าย คือเราวิ่งมาแบบ นี่คือรอบสุดท้าย รถไฟรอบสุดท้ายในโตเกียว เมื่อกี้นั่งกินราเมนกันคือแบบ เราวิ่งมาคือจุกจะอ้วก อย่าได้หาทำ ทุกคนอย่าได้หาทำแบบพวกเรา
お互いください。じゅうごばん線には山手線到着。
อันนี้รอบสุดท้ายแล้วค่ะจะกลับบ้าน
点字ブロックまで下がってお待ちください。
พรุ่งนี้กลับเมืองไทยแล้วเนาะ
後ろから電車が。
นี่ค่ะ มา มาแล้วรอบสุดท้าย
Fifteen, four, three, please stand behind.
มาหมี กำลังไปสนามบินแล้วนะ
ไม่ได้ ใช่ค่ะ ไปสนามบินแล้วค่ะ
อ้าวไหนแกะยังอ่ะ
แก
อ้าวมะนาวยายเอาไปอ่ะ
กำลังไปสนามบินนะครับ
เอาดูเด็ดดูเด็ดเอาเอาเอา
ให้ตา
นี่นี่นี่ให้ตาอะไรอ่ะกินอะไรลูก
เราถ่ายวิดีโอเฉยฟังถ่ายไปย่า
มัชรูม
น้องกินมัชรูม
พูด
เห็ด
อ๋อกินเห็ดแล้วมีพลังเหรอ
อือฮะ
อืม
เห็ดสีฟ้า
เราต้องเห็ดสีฟ้าด้วย
ถ้าเห็ดสีฟ้าเรามีพลังแล้วก็ถ้าเห็ดสีเขียวจะเล็กลง
อ๋อ
ถ้าเห็นสีแดงอ่ะ
เล็กแบบนี้เลย
เหรอ
เห็ดสีแดงเหรอเห็ดสีแดงจะทำให้เรา ตัวแบบ เป็นแมวหรือเป็นตัวประหลาดประหลาด
มันทำให้ bigger ไม่ใช่เหรอ
อ้าว
ถ้าในเกมอ่ะ ถ้าได้เห็ดสีแดงจะทำให้ bigger
เปลี่ยนตัวเลยอ่ะ
ไม่ใช่
เฟย่า
อะไร
ตอนนี้เรามาถึงที่
สนามบิน
สนามบินแล้ว
แล้วกำลังจะกลับประเทศไทย
ใช่ เรากำลังจะกลับประเทศไทยกันแล้วนะ ป๊าป๊าก็
ดูดูเฟซสิ
ดูป๊าป๊าก่อน
ดูเฟซสิ ดูเฟซสิ
เดี๋ยวแป๊บนึงดูป๊าก่อน ทำไมไปเป็นไรอะลูก
ดูเฟซสิดูเฟซสิ
นี่คือขากลับนะคะ กระเป๋าขากลับ
ทำไมดูเฟซ
ไปร้องไห้ทำไมอะครับ
อยู่ที่ญี่ปุ่นต่อ
อ๋อ
พอประเทศไทยมันเบื่อเบื่อเบื่อมาก หนูชอบอยู่โรงแรม
หรอ กลับแล้วค่ะ ต่อเครื่องค่ะ ถึงสนามบินนาริตะแล้วนะคะ ตอนนี้ อันนี้เป็นวันเดินทางกลับของเราละนี่ กระเป๋าเรานะคะ ซื้อของมาละ
มันมีตาไปเร็วอ่ะ
ตามไปเร็วมาก
มารีบ
แล้วก็ยายอยู่ข้างหน้า
อี
ของเราแถวโรอะไรนะป๊าป๊า
คอทบี
เดี๋ยวเรากำลังจะเดินไปที่เคาน์เตอร์
ใช่ใช่ใช่ ใช่ไหม
บี
ตัวนกอะตัวนกอะ
China Eastern ใช่ไหม
เนี่ยเอ็น ยู เจ็ด ใช่
ใช่ โอเค เดี๋ยวเราจะเข้าไปเช็คอินกันก่อนนะคะ สีนี้แพงสุด เอ้ยสี สีนี้แพงสุด
ซูชิพาเด็ก พาเด็กมากินซูชิสายพานปลาไหลหนึ่งต้องข้าวเฟย่า happy ไหม เด็กยิ้มได้แล้ว
ฮัลโหล
เฟย่านะคะ ได้ทานซูชิสมใจแล้วนะนี่อิคุระเฟย่านี่ไงนี่อันนี้อิคุระเฟย่า
อะ
ใช่
เฟย่าเป็นไงบ้าง ขอรีวิวหน่อย
เฟยตกใจมาบ้ากินเท่านี้แล้วกินเท่านี้เอง
สองคนเหรอสองคนกินแค่นั้นน่ะน้อย
นี่นะคะ ร้านซูชิในสนามบิน
อร่อย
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 ดูนะทุกคนดูนะ
อยู่อิ่มไม่อิ่มมันลาดไหมปลาไหลคนละชิ้นช่วยกินหน่อยคนละหนึ่งเอาไหมเอาไหมยูไม่เอาปลาไหลยูเอาอะไรอะแซลมอน
มีหลายอย่างมากเลย
เออ
หยิบได้เลย
ชนะแล้วในแบบครั้งนี้มันเลือกว่าจะแบบ
ในเครื่องบินเรานะฮะที่กำลังจะเดินทางกลับประเทศไทย China Eastern delay นิดหน่อยเดี๋ยวไปวัดใจกันที่เซี่ยงไฮ้ต่อ
ตอนนี้เราออกจากสนามบินนาริตะแล้วนะคะ Flight delay วันนี้ดูจากบนเครื่องบินอากาศแบบสดใสแต่ว่ามีหมอกควันอยู่เหมือนกัน ไปเจอกันที่ไทยเลยนะทุกคน
สวัสดีค่ะวันนี้เฟยอยู่ในเครื่อง
อาหารบนเครื่องเป็นไงบ้างคะเบียร์
อร่อย
อร่อยเหรอคะ
อร่อยอร่อย
ซุป
ส้ม
ซุปกามีโมจิ
มีโมจิไส้อะไร
ไส้ถั่วแดงแล้วมี orange juice